คนบ้าใช้ชีวิตอย่างคนบ้า ไม่ต้องรักษาให้มันบ้าอยู่อย่างนี้ อย่าไปคิดอะไร ปล่อยตัวตามสบาย ก็เท่านี้ที่ใจฉันมีอยู่อย่างคนบ้าใช้ชีวิตอย่างคนบ้า
ตอนนี้วันบ่ายสามสี่โมงแรงนี่แหละสามโมงกว่าสี่โมง พอเห็นลงมาเบิ่งเนี่ยว่าโอ้คัก เครื่องตัดหญ้านะมือสองจะมีอยู่นะพี่น้องว่าเป็นสิไปหาเบิ่งอยู่ มือสิบเก้านะพี่น้อง <laughs> นี่แหละ อ่ามันต้องใส่เครื่องก็เห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบว่าเป็นเครื่องเนี่ยแบบเป็นเป็นมอเตอร์บอกคือเป็นอย่างแบบหมุนวืดดีดีเลย อืมในในอินเทอร์เน็ตก็มีคอยเห็นเขาเจ้าโฆษณาในเพจ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องฤดูฝนเนาะ เดี๋ยว ที่ หาวิธีจัดการหญ้าแล้วพี่น้อง ก็ดีเสียความพี่น้องละ ยอมรับฟังคำแนะนำพี่น้องแล้ว <laughs> สิเก็บเงินสิเก็บเงิน มาซื้อเครื่องตัดหญ้าพี่น้อง หาซื้อมือสองมือสามแล้วชิวยาเนี่ย เวลาแห้งเวียงเขาคำเมนคำเมนมี เครื่องตัดหญ้ามันก็จีทำบายเครื่องตัดหญ้ามันก็จีทำบายละค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องพี่น้องก็บอกเยอะค่อยเป็นค่อยไปเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นมีเงินก่อนเก็บเงินได้ก่อนเอาเป็นมีเงินก่อนเก็บเงินได้ก่อนภาระข่อยก็หลายเงินเทั้งรถเทั้งคนเนาะพี่น้องเนาะเทั้งเงี้ยนเทั้งไฟต้องเข้าใจเนาะพี่น้อง
ขอนะจ้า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 